สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เจอกันในเกม Pokemon Go Unite ให้ตาย ลงแรงเลยดีกว่า เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลง วันนี้มาคนเดียวเพื่อนแบบเกมมันติดโควิด กดคนเดียวก็จะแบบ เผชิญโชคหน่อยละกัน ไม่ได้เข้ามาเล่นนานมากเลยเนี่ย กลับมาเล่นอีกทีหนึ่งน่าจะปัง ปังพินาศ แรงล่าสุดอยู่ Hyper Class สามหรอ ใช่แหละ ใช่ใช่ เออทุกคนเห็นชุดผมใช่ไหมครับ ผมเพิ่งไปปั่นจักรยานมา ดูดิ เตะท่อ ใช่ ปั่นแถวเยอรมันด้วยอะไรวะ ไม่จะหาห้องนานอยู่นะ ไหนผมบอกว่าเวลาโดยเฉลี่ยสิบวิไง สิบวิอะไรวะ นี่สี่สิบแล้ว ห้าสิบด้วยอะ ไม่รู้ว่าไม่มีคนเล่นเลยวะ ยังไงเนี่ย ใจคอไม่ดีเลยนะกะว่าแบบเออจะกลับมาเล่นซะหน่อย หรือผมจะต้องไปสายทาง พับจี เอ๊ะ เอาวีผมก็เล่นนะ ไม่ใช่ไม่เล่น เออ มีคลิปอยู่ไปดูคลิปย้อนหลังก่อนๆได้ในช่อง โอ้โห ได้แล้ว เกือบสองนาทีให้ตายเถอะ ขอเล่นลิซาดอนได้ไหม ผมขอไป ลาดตระเวนละกัน โอเค ผมได้เล่นมาประมาณแปดเดือนแล้วอะแล้วกลับมาเผชิญโชคครั้งนี้ก็ นั่นแหละฮะ เกิดแน่ๆ เกิดบ่อ เฮ้ย ลูคาริโอเท่ว่ะ ร่างอะไรอะ อีบเหรอ อยากได้ อยากได้ แต่ไม่มีตังค์ ลุยครับ ไปเลยไอดอน อ้าว ตัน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  ผมว่าน่าจะโดนแอปโซแย่งป่าละ ก็บอกอยู่ว่าจะเล่นป่าปะโท ครับ ลุยครับ ลุยลุย เฮ้ย แต่เขาฟาร์มช้านะฝั่งนั้น อ้าว ยับสิงานนี้ บรู ขอต่อยหน่อยได้ไหม ไอ้ที่ต่อยไม่ข้ามเสือ โอ้ รู้สึกหวังผิด ผิดหวัง เฮ้ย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  ไม่กล้าเข้าไม่กล้า อืม นายรู้จักเราน้อยไป สวยงาม ขอขอคลิปก่อนได้ไหมเออ ค่อยกด ต่อยไปลูก ต่อยไป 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 เฮ้ย ทำไมมันฮิว ฮิวแรง ฮิวแรง อ้าว ไม่โดนดิ ข้างมึงแล้วกัน ยัดก่อน โอ้ ตายแล้วเนี่ยตายแล้วตายแล้วไม่รอดแน่เลย เออมากเลยเกมเนี้ย ทั้งต่อยทั้งพ่นทั้งเป่า เราจะเล่นสายต่อยเอานะเกมเนี้ย บึ้ม ทำไมไปกระจุกอยู่ข้างล่างวะ มังกรก็ยังไม่เกิดเลย มังกรแล้วเต่าขอโทษ ขอดูดเวลหน่อยได้ไหม เพื่อนโดนตีกูยังยืนฟาร์มอยู่เลยโอ้โห เอาตัวจริงเหรอเอาตัวจริงสิ อือหือ ขอหน่อยได้ไหมอ้าว กูตีตั้งนาน ยัดไปเอ้า โด เฮ้ยเต่าจะเกิดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เต่ากับโรตอมมันไหนคุ้มกันวะเต่าเต่าคุ้มก็ดิ เฮ้ยได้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  ขอลูคาริโอแล้วกัน โอ้โหต้องอันติแล้วแหละมันมันออร่ากันเพียบเลยวะ เป่ามาเลยลูกเป่ามันเป่ามัน สวยครับ แล้วมีแยกล่างมาแยกล่างมาแยกล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้ก่อน สวยครับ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  พี่ก็ตีไม่ดูคืออะไรเลยนะฮะ เอาโคลี่ก่อนเฮ้ยอย่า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  ใส่คอไม่ดีนะเออยัดไปทีนึง ยัดไป ต่อยมวยอีกแล้วโอ้โห ต่อยอีกทีนึง ไอ้ตายอย่างยากเลยไอ้ไอ้ตัวที่วิ่งไปเมื่อกี้เนี่ยที่ไหนวะ ยัดยัดยัด โบะ ได้มาละป้อมหนึ่งนะแต่เขาได้โรตอมวะ กันไม่ทันแน่ ยัดแน่กี่ตัว เหมือนพวกมึงมาเป็นทีมอะจริงๆโอ้ ผมยอมนะผมยอมผมยอม ไปกันไม่ได้โรตอมเข้า ทำไมไม่มีใครกันล่างเลยครับเนี่ย กันเองก็ได้ ไปกันหรือไปยัดไปไป อยู่กับทีมได้ไหม คือจริงๆมันจะจะต้องมีคนกันคนหนึ่งเว้ยเออ เนี่ยมาอีกละ หัวจะปวด ตายซะเราอะ อ๋อ รู้สึกว่าลิซาดอนพอตีแล้วจะลด cooldown skill หนึ่งด้วยใช่ ถ้าแบบนี้ก็ดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บลูกก่อน แล้วก็ไปยัดห่วง เขาจะเกิดมากันทันปะวะ อุ้ยเชี่ยเขาเรียกยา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  กำลังขึ้นเต่าอ่ะ แต่ร้อนติงหมดก่อน เจอกูสวนแน่ เอ้า เพื่ออะไรก่อน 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 ไปไหน อืม ไฟโดนก้น อืม ยัด อุ้ย คืออะไรอะ ไปเล่นกันเองนะสองคนอะ อย่าโดดนะ อย่าโดด อย่า อย่า โอเค มาละ ขอโทษ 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 ใครอันติวะ ไม่มีใช่ปะเฮ้ย ได้ได้ได้ ผมเล่นได้ ผมเล่นได้ ได้ก็เฮียละ โอ้ย ขอโทษ นายรู้จักเราน้อยไป อุ้ย โอ้โห หิวเลือด หิวเลือด โบ๊ะ อื้อหือ ดูแบบเลท่อมากเลยครับ นี่ตีทั้งวันเลยนะ เห็นตีมาสักพักแล้วนะ มาครับ มา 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 เดี๋ยวช่วยฟาร์ม โอเค ได้กรอบเลือดเต็มด้วย อะไรบนเขาจะบวกกันเหรอ หรือเปล่า ไม่ใช่ เอ้า ยืนทำขื่อเลยนี่ โอ้หัวจะปวด เดี๋ยวตัวจริงวะ เอ้ยนี่ เอาไม่ใช่ นี่อะตัวจริง อื้อหือ สวยครับ คิยมซุกับลิซาดอนของผมนี่มัน มันเร็วไปอ่ะ เออ อย่านะ อย่านะ อย่ามีใครมานะ ไม่มาวะ <laughs> มา มา มาแล้ว เออ ไปครับโรตอม เฮ้ย โอ้โห มีลูกบอลลี่ด้วย มันคือตัวอะไรวะเนี่ย โอเค เป่า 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 อย่า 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 บอกแล้วว่าอย่า โรตอมเดินเข้าไปก่อนได้ไหม <laughs> ไม่มีตีอีก เออ ครับ ยัด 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 โบรเฮ้ย ทันเดอร์จะเกิดแล้ว ขอหน่อยได้ไหมล่ะ เฮ้ย พอดีเลย ยัดได้ยี่สิบ โบ ไปเผชิญโชคกันเองนะฮะ ไปละ ไปสิบห้าแล้วอันติก็มี อ้าวสวนสิอุ้ย ยาย ไม่ได้ผมตายตอนนี้ไม่ได้ เดี๋ยวเสียมังกร มังกรเลยทันเดอร์ เออ โอ้ว่าจะเก็บอันติไว้ใช้ไม่ได้ละ โหแล้วมาหากูหมดเลย เสียนะโหนะเอากูตาย ไม่ได้สวนอะไรเลยนะเว้ยพยายามจะเดินหนีแต่แบบ นั่นแหละ ให้ภาพมันเล่าเรื่อง ถ้าเสียทันเดอร์ก็จบละ ทีมสี่ทีมคุณภาพชิบหาย <laughs> ปีกาปีกาเดี๋ยว ผมว่าไม่น่าจะชนะหรอกเกมเนี้ยเฮ้ยแต่เขาไม่มายัดห่วงวะ เวลาหมดเลยได้ไหมหมดตอนนี้เลยได้ไหม ยัดก่อนแล้วปะล่ะ อุ้ยโหว้าวอีกแล้ว อือหือ ผมไม่ได้เสียดาย เอสเบิร์นได้ เฮ้ยลูคลิโอ อ้าว มาแล้ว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  แข็งใจไว้ ต่อยไปทีครับอืม บอกเลยว่ารุนแรงมาก โหไม่เกาะด้วย โหทำไมมันหิวแรงจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเกาะก่อน เฮ้ยจะหมดเวลาแล้วขอห้าวก่อนนิดนึง เผาไปเออ โฟ ทีเฮ้ยยากยากยากยังไม่อยากตาย โอเค ไม่ได้กินผมหรอก ใช่ปะใช่ปะใช่ปะโอ้โหตีตื้น อือหือกูอีกแล้ว ยัดอยู่คนเดียวเลยคุณพระของปิกาจู เกมนี้เดี๋ยวขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอไปเวลาไปพักผ่อน ไม่ไหวละ โอ้จะพูด